ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ เราก็มาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เป็นการสร้างสี่เหลี่ยมแบบกำหนดด้านกำหนดองศาแต่ไม่ได้สร้างในหน้าต่างของ pattern ของชิ้นงานไม่ใช่นะ เราต้องไปสร้างที่สเก็ตนะคะ คลิกปล่อยเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาระบุมาว่าด้านนี้ด้านบนนี้เราอยากให้ได้เท่าไหร่อ่ะ20ด้านนี้สูงเท่าไหร่ดีเอา5อ่ะเป็น7กี่องศา38ได้มาละเห็นไหมคะพอได้มานี้เสร็จแล้วเราลองมา draft กัน ค่ะพอ draft เสร็จแล้วตรงนี้อ้าวไปไหนเอ่ย นะคะ มานี้เสร็จแล้ว หยิบลงมาทำงานชิ้นเดียวแล้วเรามาเช็คกันนะคะว่ากี่องศา ตัวนี้ คลิก38องศาเห็นไหมคะนี่เป็นคำสั่งของตัว นี้นะคะ ต่อมา ตัวนี้จะไม่ขอผ่านเพราะว่าเขาสร้างมาสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรสำหรับ โรงงานที่ทำกระเป๋าโดยเฉพาะเลยค่ะอันนี้นะคะ เราจะไม่ยุ่ง ตัว center ก็จะแค่นี้เองตัวแค่คลิกว่า ตรงกลางไม่ตรงกลางแค่นั้น ตัวเงาตัว shadow นี่คือการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเส้นดั้งเดิมอะค่ะถ้าเราคลิกจะใช้นะถ้าเราจะใช้ก่อนอื่นเลยเราต้องมาติดตั้งก่อน display แล้วก็3ตัวนี้ 1 2 3 3 ตัวนี้นะคะตกลง จากนั้น เราก็ค่อยมาคลิก shadow ตัวนี้นะคะให้โชว์ใช่ไหมเฉพาะชิ้นนี้นะโอเค เราก็คลิก เห็นไหมคะ มันจะมีเส้นเทานี้มาเราลองเอาเข้ามาข้างใน นี่จะมีเส้นนี้มาให้เห็นไหมคะแต่ถ้าเราต้องการลบเราก็มายังไงไปอย่างนั้นเรามาโดยที่คลิกอันนี้ก่อนใช่ไหมคะตัวค้อนเนาะเราค่อยมาถึง shadow พอขากลับเราก็ต้องติ๊กก่อน delete จากนั้นเราค่อยมาที่นี้ทีละตัวทีละขั้น3ตัว1 2 3โอเคค่ะ Extend line นี่1 2 3โอเคเป็นอย่างนี้นี่นะคะ นี่คือคำสั่งตัวนี้นะคะ ตัวต่อมาตัวนี้ อันนี้เส้นเย็บนะเส้นเย็บเรามา เขาเรียกว่าอะไรทำเส้นเย็บให้เป็น เส้นภายใน สมมุติเราเอา38เป็นอย่างนี้กด F11 ค่ะเพื่อโชว์เส้นตะเข็บนี้นะคะเราโชว์ปุ๊บเนี่ยเราเส้นให้อยู่ด้านนอกมันไม่ควรเราก็กด F5 ค่ะให้มันอยู่ข้างในนี่เราสามารถกด F5 เข้าออกได้นะเดี๋ยวใหม่ชิ้นหนึ่ง แล้วเราสร้างตัวนี้ สร้างตะเข็บอันนี้ตะเข็บอยู่ข้างในเนาะเราจะสร้างตะเข็บอยู่ข้างในก็ได้ ลบ 0.50นี่เป็นอย่างนี้จากนั้นชิ้นนี้เราลองทำไมคะกด F5 ค่ะ F5 ให้มันออกไปนะนี่ชิ้นนี้เราจะทำงานเราจะมาทดสอบ เราก็มาเลือกคำนี้นะคะคลิก ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะตกลง สังเกตไหมคะ เส้นเป็นอย่างนี้ แล้วลองกด F5 ดู มันจะไม่พลิกเพราะมันอ่านว่าเส้นนี้เส้นเย็บเนี่ยทำไมคะกลายเป็นเส้นภายในไปแล้วนะคะนี่คือคำสั่งตัวนี้ ต่อมาตัว lock section ตัวนี้นะคะจะมีหน้าที่สมมติว่าเราทำงานตัวนี้ ชิ้นนี้นะคะด้านนี้เราไม่อยากให้แก้ไขงานเราเมาส์ซ้ายคุมเลยค่ะแล้วคลิกคำสั่งล็อกเส้น นี่ล็อกเส้นสีจะเปลี่ยนไปละเราก็ทำงานได้เราก็ทำการแก้ไข จุดต่างๆที่ต้องการได้เลย นะคะแต่เส้นนี้เส้นเดียวเท่านั้นที่ทำไม่ได้ นี่พอเราต้องการยกเลิกเส้นล็อกเราก็เพียงแค่กดคำสั่งล็อกปลดล็อกออกนะคะล็อก cancel มันก็จะปลดล็อกหมด ตัวต่อมา ตัวนี้สร้าง knot นะคะ knot เราก็มาตัวนี้กัน งานชิ้นเดียว เราลองสร้าง knot นี่นะคะ จิ้มไปเลยอยากได้ตรงไหนจิ้มไป ครบแล้วปิด คำสั่งนี้เราเอ๊ะทำไม knot ไม่มีด้านนี้ด้วย ปกติมี คลิกอะไรไปหนอ display ใช่ไหม อันนี้มันเปิด F3 ทำไมไม่มีให้ Ctrl T หน่อยค่ะเราลองมาเช็คหน่อยรอย knot เกิดอะไรขึ้น knot ทำไมถึงไม่ติดมาด้านนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันนะคะ เรามาเรียนต่อก็คือ knot ตัวนี้เนาะเราคลิกคำสั่งไปปุ๊บ ถามว่าชิ้นเดียวใช่ไหมใช่ เห็นไหมคะว่า knot มันอยู่ข้างมันทำไมคะกลายเป็น V knot ที่อยู่ด้านนอกด้วยด้านนอกนะ ลอง undo อ๋อที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรคะ F5 นี่ใช่ไหมคะจำได้ไหมพอเรามาสลับอย่างนี้ สลับ F5 มันเลยอ่านว่าเส้นนี้คือเส้นตะเข็บเราต้องมาแก้ไขตะเข็บหน่อยค่ะคลิก 0.50 นี่มันถึงจะมาโอเคนะพอเรามาอย่างนี้เสร็จแล้วมาเรียนต่อค่ะ Not cover outline ก็คือทำไมคะคลิปมันจะอยู่ข้างนอกกรณีที่เรามีเครื่อง auto cut เห็นไหมคะมันจะอยู่ด้านนอกหมดเลยนะ ตัวต่อมา ตัวนี้เปลี่ยนให้ T knot ไม่ว่าจะ knot อะไรก็แล้วแต่ให้เป็นตัว V อันนี้มันมีการคลิกตัวนี้ไปแล้วนะคะขอ undo นิดนึง อ่ะอันเกิน แล้วก็มาคลิกคำสั่งตัวนี้นะ V knot โอเคเห็นไหมคะมันจะเป็น V knot นั่นหมายถึงว่าคำสั่งนี้ทำให้ knot ที่อยู่บนเส้นเย็บตรงนี้นะคะเส้นนอกนี้นะเป็นตัว V แต่ถ้าอันนี้ก็คือพลิกไปเลยค่ะ V เนี่ยจะเป็นตัว V อย่างนี้กลายเป็นตัว A นะคะก็คือ ตรงก้นแหลมนี้จะอยู่ข้างบนนะ ตัวต่อมาเกี่ยวกับเกณฑ์ผ้านี่เกณฑ์ผ้าทั้งหลายเลย Control เห็นไอ้ตัวนี้ไหมคะ Control I มันจะจัดความยาวให้พอดีกับชิ้นงาน แต่ถ้าเป็น Control L นี่ Weave อยู่ไหน Weave ตัวนี้เป็น Control L กำหนดตัวเลขที่เราต้องการเช่นนิ้วหนึ่งเห็นไหมคะหรือถ้าเกณฑ์ผ้าเรา นะคะย้ายเกณฑ์ผ้านิดหนึ่งถ้าเกณฑ์ผ้าเรานะคะ แม่มันติดกันหนึ่งนี้เกณฑ์ผ้าเราเนี่ยเป็นหัวเดียว double click เราอยากได้หัวเดียว นะคำสั่งต่อไป Ctrl I ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ Ctrl I ให้พอดี คำสั่งสุดท้ายตัวนี้มันคืออะไรคะคือมันจะปรับ ให้หมุนมาทางเดียวกันเฉพาะ เกณฑ์ที่เป็น one way เท่านั้นนะคะคลิกมันจะหมุนมาทุกชิ้นเลยให้ลงมาทางซ้ายมือ ทุกชิ้นเลยกันความผิดพลาดเวลาที่เราทำงานแล้วใช้ส่วนมากเราจะใช้2หัว two way ใช่ไหมคะแล้วเราจะไม่ทราบเลยว่าอันไหนเป็นจุดเริ่มต้น พอถ้าเราวาง mark แล้วเนี่ย เราค่อยไปปรับให้เป็น2หัวจะดีกว่าก็คือปิดประตูรั่วความอันตรายทิ้งไปซะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าตัวนี้นะคะมันคือ เป็นกลุ่มการสร้างแขน หนึ่งชิ้นแขนเชิ้ตธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแขนสูทแขนตัวนี้มันสำหรับแขนผู้หญิงมันก็แขนไขว้อะค่ะ อันดับแรกคลิกเลือกเลยค่ะความยาวคือ A ปลายแขนกว้างต้นแขนกว้างความยาววงแขนหน้าวงแขนหลังนะคะใส่อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วคลิกตกลง ก็จะเป็นชิ้นแขน นะคะอ่ะตัวต่อมานะคะตัว แขนต่อตัวที่2นี้ก็เช่นเดียวกันระบุ ต้องการให้เท่าไหร่เหมือนเราทำมือค่ะเราทำมือตรงนี้ต่างกันที่เท่าไหร่นะคะปกติแล้วเวลาเราสร้างเนี่ยตรงช่องนี้เราจะต่าง3เซนช่องนี้จะ 1.2 เซนเนาะก็ทำไประบุ จากนั้นก็ตอบมาก็จะได้ แขนสูทนะคะอันนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นแขน แฟชั่นละเราก็เหมือนเช่นเดิมก็ระบุตามที่เขาเป็นอวัจนภาษามาให้ว่าตรงนี้กว้างคูณยาวเท่าไหร่ก็ระบุมาก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับแขนทั้งหมด ตัวต่อมา ตัวนี้นะคะเป็นตัวสร้างชิ้นดามปกติแล้วเวลาเราสร้างดามเนี่ยเราคลิกอย่างนี้ใช่ไหมคะ คลิกแล้วเราก็คลิกคำสั่งนี้เราอยากได้1นิ้วตอบ1นิ้วเห็นไหมคะแล้วเราต้องมานั่งดาบออกมาใช่ไหมคะ นี่นะแต่ของเราไม่ เราคลิกคำสั่งนะคำสั่งตัวนี้นะคะ Shift P คลิกค้างเมาส์ค้างไปทางปล่อยระบุเลยค่ะอยากได้นิ้วหนึ่งตรงนี้เป็น0ซะ นะตกลงออกมาแล้วค่ะเห็นไหมเอ่ย นี่ออกมาละ นี่ค่ะ ตัวนี้ นี่ออกมาละนะคะ นี่คือเป็นคำสั่งตัวสร้างชิ้นดาม ตัวต่อมา เหลืออีก3นาทีค่ะ ตัวต่อมา ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนกับสร้างจากเส้นรูปตรงอะค่ะให้มันโค้งเดี๋ยวลองดูการทำนะแล้วสังเกตกันเองละกันความกว้างก็คือโซนนี้ความกว้างอยากได้5นิ้วถ้าเป็นขอบขอบเอา2นิ้ว L1 จะต้องยาวกับ L2 เสมอก็คือเส้นโค้งข้างในเนี่ยค่ะเส้นสั้นเนี่ยคือ L2 ข้างนอกเนี่ยคือ L1 นะอย่างเช่น L1 30 L2 20ตกลงเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้ ลองวัดดูนะคะ ลองวัดดู ค่ะบวก20นะ บวก30เห็นไหมคะตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะนี้เราสามารถประยุกต์มาใช้ แบบอื่นได้อย่างเช่นว่าตรงนี้เราเอา20 ความยาว20นิ้วเนาะ แล้วก็อันนี้15ไหม15กระโปรงอยากได้บานเท่าไหร่30 15 15 35ก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะก็อยู่ที่ว่าเรา จะเอามาพลิกแพลงแบบไหนได้บ้างนะคะตัวต่อมา ตัวนี้ จะเป็นเกี่ยวกับ Database ของโปรแกรมเลย โปรแกรมที่มาจากจีนทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนมากนะ จะมีฐานข้อมูลมาให้ ทุกอย่าง แทบจะทุกอย่าง แล้วเราสามารถเอามาแก้ไขบางจุดได้ ในกรณีที่แบบว่าเราไม่มีช่าง pattern นะคะ แล้วเรา รับงานมาอย่างนี้ เราก็สามารถเอางานที่อยู่ข้างในเนี้ยมาแก้ไขได้นะคะ นี่ก็คือตัวของ Fully Auto Pattern นะคะ ตัว Step นี่ Step นี่คือเป็นการเดิน Save ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะเอากระเป๋ามาใช้ ไม่สิเรามี ลองหยิบดู เพราะว่าตัวนี้มันปนกันระหว่าง ข้อมูล demo กับข้อมูล ที่มีคีย์นะคะ ไม่ได้ ลองทิ้งดู นะคะ เราต้องการเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนเอ่ย Display แล้วก็ Scanner นะคะ ตกลง เราลองเปิดทีนึง หมดเวลา เดี๋ยวเรามาดูในตอนต่อไปนะคะ